สวัสดีครับ FC ครับ มื้อนี้เตรียมเฮ็ดกับข้าวครับ น้ำตะไคร้ครับ บักพริกครับ ปั่นเรียบร้อยครับ ใส่ไก่เลยครับ ลงในหม้อ เตรียมเอาไปคั่วครับผม น้ำปลาร้านะครับ ขาดบ่ได้ ของแซ่บของนัว จัดการคั่วให้เข้ากันแล้วก็ให้ไก่สุกจักหน่อยครับ มันจะได้หอมๆ หลังจากปรุงให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็จั่งค่อยใส่ผักครับผม อ้าว ได้ที่แล้วครับ สุดท้ายก็เอาผักชีใส่ อ้าว เรียบร้อยครับผม อ่อมไก่ใส่ผักชีลาว มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ